มาที่โป๊ปธนวัฒน์กันบ้างค่ะ ก็ได้ไปออกงานอีเวนต์ครั้งแรกของปีนะคะ ก็เลยมีสื่อมวลชนมากมายเลยค่ะ ให้ส่วนความสนใจไปสัมภาษณ์ประเด็นกันนะคะ ทั้งเรื่องที่เราเคยนำเสนอไปแล้วค่ะ ก็คือเรื่องที่แฟนๆเซอร์ไพรส์ขึ้นป้าย LED อวยพรเมื่อวันเกิดที่ผ่านมา ก็บอกว่ามีเพื่อนๆแซวบ้างก็ขอบคุณแฟนๆที่ทำให้นะคะ ประทับใจแต่ก็เป็นห่วงแฟนๆเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ทั้งเรื่องที่เมื่อวันเด็กไปมอบรายได้จากการเตะฟุตบอลการกุศลกับเพื่อนๆ แล้วก็ผ้าห่มให้กับน้องๆที่ต่างจังหวัด และประเด็นใหม่ค่ะ ก็คือกำลังต่อเติมบ้านงบบานปลายนิดหน่อยปีนี้จะเสร็จแน่นอน
นิดหน่อย
สร้างไว้อยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เรือนหอ รวมถึงประเด็นที่หมอดูบอกว่าถ้าโป๊ปเปิดตัวแฟนปีนี้จะดวงดีปังๆค่ะ และประเด็นที่กระแตอาสยามรับว่าคุยกับพระเอกหนุ่ม แล้วก็มีคนไปโยงว่าเป็นโป๊ปหรือเปล่าไปฟังโป๊ปตอบเรื่องประเด็นกันค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้3-4 คน
เออ
รวมแม่ด้วย
อ๋อเป็นครอบครัวใหญ่
เป็นครอบครัวใหญ่ ไม่ใช่ภรรยานะฮะมีแม่มีแม่บ้านมีพี่สาวพอดีเลยครบเอ้าเรือนหอก็นอนห้องผมสิ ว่าจะไปแยกห้องทำไมหรอไม่แต่งหรอกยังไม่แต่งหรอก อย่าไปเชื่อมากเลยกลัวเสียวไม่มีอะไรหรอก
เออ
ไม่มีก็ยังไม่มีแฟนเลยจะเปิดตัวได้ไงล่ะ ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เจออะไรเงี้ยก็ทำงานไป ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะตอนนี้
ใช่เราหรือเปล่าคะพี่โป๊ป
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ติดต่อหรือได้คุยกับน้องเขาเลยครับ ก็เคยเห็นหน้ากันก็เคยเจอกันตามงาน ไม่ครับไม่ก็อยากมีหายหน่อยดีหายหน่อยดี ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีจริงๆ
อุ้ยพี่โป๊ปให้นักข่าวหาแฟนให้เลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกหนักใจละ
ก็อย่างที่พี่โป๊ปบอก
<laughs> เอ๊ะจะเอาใครดีนะ
มีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรก็อยู่ไป
เพราะมีแฟนคลับเยอะค่ะ
ส่วนเบลล่านะครับก็ไปออกงานอีเวนต์มาเช่นกันนะครับผมโดยเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีภาพจาก Instagram แฟนคลับลงรูปสาวเบลล่าควงหวานใจอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ไปทำบุญรับปีใหม่ที่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวาหลายคนก็เลยแซวว่าครั้งนี้เป็นการทำบุญเสริมดวงความรักหรือเปล่าเจ้าตัวจะว่าอย่างไรไปฟังกันครับ
ตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่นั่นแหละค่ะว่าอาจจะมีนัดกันไปทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะก็พาคุณแม่ไปด้วยค่ะใช่ค่ะก็ตั้งใจไปก็เนื่องในโอกาสปีใหม่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านตามสะดวกค่ะก็พอไปถึงก็โอ้โหคนเยอะมากเลยแต่ว่าคือด้วยความตั้งใจของเราเราอยากจะไปทำบุญจริงๆไงคะเราก็ไม่ได้ติดตรงนั้นนะคะ
ทั้งดวงงานดวงรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหไม่ได้เสริมอะไรเลยค่ะก็ตั้งใจแค่อยากทำบุญรับปีใหม่อะไรอย่างนี้ละ
จะมีไปทำบุญที่ไหนกัน
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าอย่างเดือนนี้ก็คิวค่อนข้างเต็มแล้ว แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ากงกรรมน่าจะ on air ก็อาจจะมีแบบคิวโปรโมทอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายละครเรื่องใหม่แล้วด้วยไงคะร้อยเล่ห์มารยาก็คิวค่อนข้างแน่นค่ะ ไม่ คือคิวไม่ค่อยนิ่งก็เลยไม่สามารถแบบล็อกล่วงหน้าได้ค่ะ ก็จะดูไปเป็นแบบว่าอ่ะพรุ่งนี้ว่างไหมอ้าวอยู่ดีว่างพร้อมกันเลยอย่างงี้ถึงได้เจอกัน
ค่ะ ทุกอย่างก็
ธรรมะจัดสรรค่ะ
ธรรมะจัดสรรค่ะ <laughs> ไม่ใช่ลิขิตใช่ไหมคะ